ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่ 2 กับรายการสายตรงชลบุรีรายการดีๆที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในความสนใจนะคะวันนี้เรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องงานคืนสู่เหย้า 75 ปีของโรงเรียนดาราสมุทรนะคะช่วงก่อนหน้านี้เราก็พูดกันในส่วนของกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวเราจะลงลึกกันไปกว่านั้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของ กิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2555 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะและเรายังคงอยู่ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านบาทหลวงวัชรินทร์สมานจิตนะคะผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนดาราสมุทรหรือว่าประธานคณะกรรมการบริหารโรงเรียนนะคะแล้วก็ท่านมาสเตอร์สัญญามังกรแล้วก็ คุณสมชายพันนุชนะคะซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็เป็นกรรมการการจัดงานคืนสู่เหย้า 75 ปีดาราสมุทรนะคะขออนุญาตเรียนถามท่านสมชายนะคะว่ารายละเอียดของการจัดงานเนี่ยเราไปที่เรื่องของ การจัดการเรื่องอาหารการกินกันเลยดีกว่าดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญสุดนะคะในการจัดงานอาหารของเรานี่เป็นอาหารประเภทไหนแบบไหนคะ
เราแบ่งออกเป็นสามประเภท
3ประเภทค่ะ
ครับประเภทที่หนึ่ง เป็นอาหารฟรี
เป็นอาหารฟร
ฟรีก็จะเป็นอาหารหลักก็เช่นข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
ี
ข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ทั้งหมดเราจะเตรียมไว้ทั้งหมด 10,000 จาน 10,000 จาน
นี่ประเภทแรกประเภทเดียวแต่ยังมีแตกแยกย่อยออกไปมีก๋วยเตี๋ยวมีโน่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมด
ครับผม ยังมีอีกครับ ครับจะมีอาหารทานฟรีอยู่20 ซุ้ม
มี 20ซุ้มด้วยกัน
อืม
ซุ้มละ500 จาน
ค่ะ
ครับสำหรับไว้รองรับศิษย์เก่าที่มาร่วมงาน
ค่ะ
10,000 ทั้งหมดจะรวมเป็น 10,000 จาน
10,000จาน
ครับผม
กินหมดไหมครับเนี่ย
ไม
ครับ
ไม่
่
ครับแล้วก็จะมีเครื่องดื่มคือน้ำกับน้ำแข็ง
ค่ะ
ฟรีตลอดงาน
ก็ฟรีตลอดงานเหมือนกัน
ครับ โดยคุณวิมานคำพึ่งสนับสนุนมา
อ่า
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ลำดับต่อมาก็จะเป็นอาหารประเภท ของทานเล่น
ของทานเล่น
ครับผมเช่นทอดมัน
ค่ะ
บาร์บีคิว ซูชิ ครับแล้วก็ ยังมีพวก ประเภทที่3ก็คือของที่ ค่อนข้างจะดีขึ้นมานิดนึงแต่อันนั้นก็จะเป็นการจำหน่ายโดย
ค่ะ
ให้ศิษย์เก่าที่มาร่วมมีส่วนร่วมในการ หารายได้ให้โรงเรียน ก็เป็นประเภทอาหารที่ดีขึ้นมานิดนึงก็เป็นประเภทบัวหัน
อืม
ครับผมปลากระพง
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็มี พวก ติ่มซำ
ค่ะ
ครับพวกนี้จะเป็นอาหารที่ขายเพื่อหารายได้ให้โรงเรียน
ค่ะ
ครับ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะมาสเตอร์คะว่าทำไมถึงต้องมีการแยกประเภท
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่ามีเยอะแบบนี้นี่เองนะคะอย่างที่มาสเตอร์สัญญาได้บอกทานไม่หมดค่ะ
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าเยอะขนาดนี้เราคาดว่าจะมีคนมาร่วมงานนี่กี่พันคนคะท่านคะ
ครับคือตอนนี้ที่ตอบรับมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่มีการ ยืนยันมา confirm มาทางสมาคมเนี่ยประมาณ 3,000 ท่าน
ประมาณ 3,000 ท่านแล้ว
ครับผม
หลังจากที่รายการออกอากาศไปแล้วก็คาดว่าจะมียอดเพิ่มขึ้นเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ
เพิ่มขึ้น ครับ
แล้วก็ไปที่คำถามต่อไปเราไปดูในเรื่องของการแสดงแล้วก็ไฮไลท์ต่างๆภายในงานบ้างดีกว่าค่ะมีอะไรบ้างคะ
คือเกี่ยวกับเรื่องของไฮไลท์ในงานเนี่ยนะ
ค่ะ
75 ปีเนี่ยถือว่าเราจะจัดทำเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวนะคือเปิด Hall of Fame
ค่ะ
ก็คือหอเกียรติยศดาราสมุทรสำหรับบรรดาศิษย์เก่าที่เราพิจารณาคัดเลือก นะครับแล้วก็ที่คัดเลือกมาแล้วเนี่ยมี 25 ท่านด้วยกัน
ค่ะ
นะ25 ท่านสักครู่ที่แล้วตอนต้นรายการเนี่ยนะครับก็เอ่ยนามไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสวสุรชัยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีสุขุมลไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์เกียรติบุญเจือ
ค่ะ
ดร.วิริชัยเตชะวิจิตรนะครับคุณโกเมศโกมินทีทัศนานนท์ต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ก็จะมาพร้อมกันเลยทีเดียว25 คน แล้วก็เวทีของเราสักครู่ที่แล้วที่ท่านดูในวิดีทัศน์เนี่ยโอ้ใหญ่มากเลย25 ท่านเนี่ยนะจะรับเชิญขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะไปประทับ ลายมือ นะครับในนาทีนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเต็มกันไปด้วยความชื่นชมยินดีและผู้ที่เป็น Hall of Fame เองเท่าที่ทราบวันนี้ถามนะ
ค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยเตรียมตัวที่จะมากัน แล้วก็ในขั้นตอนตรงนี้แหละถือว่าเป็นไฮไลท์ของงาน
ค่ะ
นะครับคือการจารึกชื่อ ศิษย์เก่าเกียรติยศ แล้วก็ส่วนในเรื่องของผู้ที่จะมาเป็นประธานในพิธีเนี่ยเวลาที่กำหนดไว้ว่าจะเป็นพระคาร์ดินัล
ค่ะ
ไมเคิลมีชัยกิจบุญชูซึ่งพระคาร์ดินัลเนี่ย เป็นคนเดียวในประเทศไทยที่เป็นคุณพ่อเขาเป็นอะไรนะเป็นตัวแทนของพระสันตะปาปา หรือว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างไร
เป็น ปัจจุบันท่านเกษียณ นะครับ แต่ว่าท่านยังตำแหน่งนั้นยังเป็น Prince เขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ ยังเป็นของท่านอยู่
ยังเป็นของท่านอยู่เพราะท่าน
ครับ
ค่ะ
ตำแหน่งพระคาร์ดินัลยังเป็นของท่านอยู่ครับ
นะ ท่านเนี่ยก็จะมาเป็นประธานนะแล้วก็ท่านเคยอยู่ตั้งแต่สมัยเป็นคนก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรกเลยเนี่ยถ้าดูในวิดีโอแล้วก็จะเห็นอาคารหลังนั้นแหละท่านสร้าง
ค่ะ
ท่านจะมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ได้รับเป็นบุคคลใน Hall of Fame ด้วยในฐานะที่มีอุปการะคุณต่อโรงเรียน ท่านจะมาร่วมงานแล้วก็ท่านธานีสามารถกิจ
ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานจัดงานเป็นเจ้าภาพเป็นแม่งานเนี่ยนะครับก็จะ เป็นผู้ที่กล่าวรายงาน
ค่ะ
จากนั้น เราก็จะได้ยังมีการแสดงนั้นจะมีแค่เล็กๆน้อยๆเนื่องจากว่าเราจะมาเน้นการแสดงเน้น Hall of Fame
อื ม
และสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจบนเวทีที่จะอลังการที่สุดนั่นก็คือว่า วงดุริยางค์ของโรงเรียนเนี่ยซึ่งเคย ได้รับถ้วยพระราชทานมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็จะแสดงความอลังการในการบรรเลงเพลงตลอดเลยตลอดรายการ นะครับแล้วก็จะสลับกับรายการบนเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกาศกิตติคุณไม่ว่าจะเป็นการคารวะครูบาอาจารย์
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็จะมีดนตรีบรรเลงเป็นวงดุริยางค์
ค่ะ
จะแตกต่างจากอะไรทั่วไปที่อาจจะมีคาราโอเกะอาจจะมีดนตรีอาจจะมีแดนเซอร์ dancing ไม่มีเลยนะของ
ค่ะ
ครับ
เราจะทำแบบคลาสสิกเลยใช่ไหมฮะ
ทีนี้เราจะเน้นให้ศิษย์เก่าได้มีโอกาสแลกปะพบปะพูด แสดงความคิดเห็นกันเพราะที่ผ่านมางานศิษย์เก่าพอมีดนตรีมันก็ทำให้พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ครับ แล้วก็พยายามจะเน้นไปเรื่องการคารวะคุณครูให้มีเวลาไปเดินพูดคุยกับคุณครูครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะงานเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะในวันนั้น
วันนั้นเนี่ยนะงานของเราเนี่ยเอาง่ายๆเลย 17 นาฬิกาเริ่มลงทะเบียนเลย 5 โมงเย็นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็พอศิษย์เก่าเริ่มลงทะเบียนนะคณะครูคณะกรรมการก็ต้อนรับแล้วก็จะสู่บรรยากาศในงานก็จะเริ่มเปิดเพลงของโรงเรียนเพลง 75 ปีเพลงที่ศิษย์เก่าทุกคนรู้จักดีคือเพลงมัส Darasamutr ก็จะคือเป็นทำนองก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทำนองก่อนและนอกจากนั้นแล้วพอ ศิษย์เก่ามากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่งว่า 18 นาฬิกาเนี่ยก็จะเริ่มวงดุริยางค์บรรเลงย้อนบรรยากาศจนกระทั่งว่าถึงพิธีการขั้นตอนพิธีเปิด
ค่ะ
นะครับพิธีเปิดแล้วก็จะเข้าไปสู่ Hall of Fame เมื่อสักครู่ที่แล้วที่บอกนะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะให้พระคุณเจ้า CBO สิริพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนปัจจุบันเนี่ยนะก็จะได้มีโอกาสพูดคุยทักทายปราศัย
ค่ะ
กับบรรดาศิษย์เก่าประการสำคัญก็คือว่าคุณพ่อวัชรินทร์เนี่ยนะครับเราก็จะได้ให้คุณพ่อนั้นมีโอกาสได้กล่าวต้อนรับ บรรดาศิษย์เก่าที่จะมากันแน่นขนาดเลยละวันนั้นที่หอประชุมของเรา
ค่ะ
ครับ
นะไม่พอใช่ไหมมั้งแล้วจะทำยังไงเนี่ย
ครับ ผมต้องเพิ่มที่สนามฟุตบอล
นะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นประเด็นต่างๆเหล่านี้แต่ที่สุดแล้วเนี่ยพอสุดท้ายเลยเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะทำแล้วไว้ก็เป็นความทรงจำรำลึกที่ดีตลอดนั่นคือทุกคนศิษย์ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นอาวุโสรุ่นเก่ารุ่นแก่รุ่นหนุ่มรุ่นสาวยังไงเนี่ยทุกคนจะยืนพร้อมกัน หลังจากพิธีเปิดแล้วก็จะร้องเพลงร่วมกับ Hall of Fame เนี่ยครับสวัสดีโรงเรียน
ค่ะ
Darasamutr ให้กระหึ่มเราใช้คำว่ากระหึ่มเมืองศรีราชาเลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้นะครับ
ค่ะชัดเจนนะคะว่างานนี้คงจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะมาถึงคำถามต่อไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของวิดีทัศน์ที่เราได้ชมกันไปเมื่อช่วงแรกนะคะก็เลยทำให้ดิฉันเองเนี่ยเกิดคำถามเราจะเห็นภาพของอาคารเก่าหลังหนึ่งเมื่อย้อนกลับไปกี่ปีไปแล้วคะมาสเตอร์คะ
นะฮะ โอ้ก็แม้เราก็บอกว่าไม่ต่ำกว่า60 หรือ 70 ปี
ค่ะ มาสเตอร์คะแล้วต้นกำเนิดของการให้การศึกษาเนี่ยมาจากอะไรทำไมถึงกลายเป็นโรงเรียนได้ตั้งแต่ในยุคนั้น
อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับคือต้นกำเนิดเกิดมาจริงๆนะของเรียน
ค่ะ
Darasamutr เนี่ย จริงๆแล้ว Darasamutr เนี่ยเกิดอยู่ในรั้วโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาในปัจจุบัน
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อปี 2475 80 ปีนะ 80 ปีเนี่ยบเดอร์คณะเซนคาเบรียนซึ่งอำนวยการเรียนการสอนโรงเรียนอัสสัมชัญในเครืออัสสัมชัญเนี่ยนะเวลาเนี้ย 80 ปีที่แล้วเนี่ยมาสร้างบ้านพักตากอากาศอยู่ที่อัสสัมชัญศรีราชา
เป็นบ้านพักเหรอคะมาสเตอร์
เป็นบ้านพักตากอากาศเพราะฉะนั้นหน้าร้อนเมษาเนี่ยก็จะมาพักตากอากาศกันทีหนึ่ง
ค่ะ
นอกนั้นแล้วก็อีกตั้งหลายต่อหลายเดือน ท่านก็ ให้ ครูยอน
ค่ะ
คุณประยูรศิริสารหรือยอนลาสั้น แล้วก็คุณอลิสเนี่ยมาเป็นคนที่ดูแล แล้วก็ถ้าหากว่าเราจำภาพได้นะ80 ปีที่แล้วเนี่ยศรีราชาก็ยังเป็นป่าอยู่
ค่ะ
เป็นป่าอยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่ ครูยอนยามกลางวันเนี่ยก็จะเข้าไปล่าสัตว์นะ ไปล่าสัตว์เข้าไปเที่ยวท่องเที่ยวหาของป่าส่วนผู้ที่เป็นปัญญาคือครูอลิสเนี่ย
ค่ะ
เคยเป็นครูที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์อยู่บ้านก็เหงา เคยสัมภาษณ์ท่านโดยตัวตนจริงๆเลยท่านบอกว่าเหงาไงไม่รู้จะทำยังไงโอ้ไปตลาดก็ไปเจอลูกหลานใครก็เอามาครูจะสอนหนังสือให้อะไรให้สมัยนั้น
ค่ะ
ก็ยังเป็นป่าไงเป็นเมืองเล็กๆจนกระทั่งว่าพอเริ่มคนรู้จักในตลาดรู้จักครูยอนรู้จักครูอลิสหรือตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็นครูมณีนะ
ค่ะ
เด็กๆเหล่านั้นก็มาเล่ามาเรียนกัน ได้เปิดเป็นโรงเรียนขึ้นมาวันแรกเลยทีเดียว มีเด็กมาเรียนแค่7 คนคุณพ่อ ครูมณีบอกว่ามี7 คน ท่านก็ภูมิใจโอ้ไม่เหงาแล้วครูย้อนจะไปเข้าป่าเข้าอะไรก็ไปเถอะ <laughs> ตอนนั้นนะครับแล้วก็ที่สุดแล้วก็เลยมีจำนวนเด็กเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ที่สุดแล้วเนี่ยเมื่ออัสสัมชัญศรีราชาเขาต้องการที่จะมาเปิด โรงเรียนของเขาเองที่อัสสัมในรั้วของเขาเนี่ยเราเองก็ดาราสมุทรตอนนั้นชื่อว่าสเตลลามาริส
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงดาวทะเลดาวทะเลนี้ก็หมายถึงพระแม่มารีสเตลลามาริสก็เลยจะต้องออกจากรั้วอัสสัมชัญศรีราชามายังที่อยู่ปัจจุบันของเราคือดาราสมุทรเนี่ย
ค่ะ
นะครับมาในรั้วบันเนนต่อมาก็พัฒนาเป็นโรงเรียน ดาราสมุทร
ค่ะ
ครูยอนเขาก็มอบไปกับทางสังฆมณฑลสังฆมณฑลก็เลยให้พระสงฆ์เนี่ยนะครับได้มีการบริหารติดต่อกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนปัจจุบันให้คุณพ่อวัชรินทร์เป็นแม่งานใหญ่เป็นพ่อใหญ่เลย <laughs> ในการที่จะบริหารจัดการนะครับนี่คือความเป็นมาเป็นไปแล้วก็ในช่วงของ โรงเรียนดาราสมุทรเนี่ยก็จะปลูกฝังให้เด็กเลยนะมีความมีระเบียบมีความขยันมีความอดทนอุปสรรคต่างๆนี่ไม่ต้องย่อท้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอุปสรรคเป็นพลังนะทุกคนทุกคนก็เลย มีความรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำตัวเป็นดาราเหมือนเปรียบเสมือนกับดารานะแต่จริงๆแล้วก็คือ ดาราสมุทรนะเป็นดาราสมุทร และอาจจะเป็นดาราในเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรก็ว่าไปแต่ทุกคนจะมีความคิดบวกอยู่เสมอ
ค่ะตาม ค่ะ
ในการที่จะผลักดันตัวเองให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะดังที่ได้ชมกันในวิดีทัศน์เมื่อสักครู่นี้
เรื่อง
ครับ
เราจะมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในด้าน EQ ก็ดี IQ ก็ดีรวมไปถึงการพัฒนาด้านอื่นๆที่ดูเหมือนว่าจะสอดแทรกคำสอนของศาสนาไว้ด้วยในส่วนของตรงนี้นะคะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างกับการดำเนินชีวิตของลูกศิษย์เหล่านั้นคะคุณพ่อคะ
ผมคิดว่าเรื่อง <coughs> นี้เรื่องสำคัญนะครับ Darasamutr พยายาม ยกระดับมาตรฐานการจัดการศึกษาเนี่ยให้เป็นการให้การศึกษาอบรมอย่างเข้มข้นมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เรามองว่า ชีวิตของ ลูกๆของเราเนี่ยที่เข้ามารั้วดาราสมุทรเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้มองแต่เพียงด้าน IQ อย่างเดียว
อืม
ด้านสติปัญญาด้านความเป็นเลิศทางวิชาการ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตตรงนี้นะคะคุณพ่อคะ
ซึ่ง ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยการมี IQ ที่ดีอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขได้ใช่ไหมคะมาสเตอร์คะ
ครับ
จะต้องมีอย่างอื่นด้วยค่ะเชิญคุณพ่อค่ะ
ครับ ครับ ตรงนี้สำคัญครับผมก็อยากจะเรียนบรรดาท่านผู้ชมว่า ในการจัดการศึกษาเนี่ยซึ่งเราตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการก้าวเราสรุปบทเรียนของเราเนี่ย ก้าวเข้าไปสู่ทศวรรษที่8เราจำเป็นต้องทำตรงนี้เข้มข้นว่า
ค่ะ
จะเป็นกระบวนการการศึกษาอบรม กับลูกๆของเราได้อย่างไรโดยคำนึงถึงชีวิต ของรายบุคคลด้วย
ค่ะ
ชีวิต รวมทั้งคำนึงถึงในด้านของทักษะชีวิตด้วย
ทักษะชีวิต
ครับในด้านของเชิงความรู้ความสามารถด้วย
ค่ะ
นะครับแบบว่าการพัฒนามนุษย์ทั้งหมดทุกด้าน
ค่ะ
สติปัญญาอารมณ์สังคมตลอดจนความรู้ความสามารถซึ่งตรงนี้เนี่ย การที่เราเน้นคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยหรือมิติคุณค่าศาสนาวัฒนธรรมเข้ามาเป็นตัวขับดันมาเป็นพลังเนี่ยถือว่าเป็นเรื่อง
ค่ะ
มันเรื่องการขับเคลื่อนที่สำคัญ
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนที่ถ้าเราจำได้การจัดการศึกษาไทยสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
การเรียนการสอนอยู่ในวัดนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันท่านพระภิกษุเนี่ย ก็ทั้งสอนด้วยทั้งอบรมไปด้วย
ค่ะ
ที่ตอนหลังพัฒนาการเนี่ยการจัดการศึกษาแยกออกจากวัดไปเป็นสถานศึกษาเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเรื่องความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยแยกออกไป วัดก็เป็นเรื่องของธรรมะธรรมโมไป
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่
อืม
และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนสำคัญสำหรับสังคมไทยแล้วก็
ค่ะ
ทุกๆสังคมในโลกเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเวลา ที่เราจะต้องก้าวเข้าไปสู่สังคมอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งจำเป็นที่เราจะต้อง เคารพ ความต่าง
อืม
ความหลากหลายของวัฒนธรรมและความต่างทางด้านความเชื่อด้วยทางศาสนาด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นผมจึงบอกว่าตรงนี้ผมยังบอกว่า ตรงนี้เป็นจุดที่ท้าทาย Darasamutr ด้วยที่ว่า
ค่ะ
จะทำยังไงให้การจัดการศึกษาอบรมเนี่ยแบบบูรณาการจริงๆไม่แปลกแยกไม่ทำให้ชีวิตเด็กเนี่ยแปลกแยก
อืม ค่ะ
จากอยู่ที่โรงเรียนอย่างอยู่บ้านอีกอย่างหนึ่ง เราจะอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นผู้ที่รู้เท่าทันได้อย่างไรตรงนี้สำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ มาสเตอร์คะสักครู่นี้นะคะได้ยินคุณพ่อพูดถึงคำว่าทักษะการใช้ชีวิตแน่นอนค่ะในปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นวิวัฒนาการต่างๆหรือว่าในโลกของไซเบอร์โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ดีมีเดียโซเชียลก็ดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะมันล่อตาล่อใจอยากจะรบกวนให้มาสเตอร์เนี่ยให้ข้อคิดแล้วก็ทักษะในการใช้ชีวิตสักนิดนึงค่ะ
คือ skill ทักษะคือความชำนาญนะ
ค่ะ
คือโรงเรียนที่จะสอนทักษะการใช้ชีวิตที่สำคัญ อย่างเช่นว่าเด็ก เกิด น้อยอกน้อยใจพ่อแม่น้อยอกน้อยใจครูบาอาจารย์ถ้าเด็กที่มีทักษะชีวิตเนี่ยเขาก็จะ เก็บอารมณ์ ไม่แสดงออกโผงผางหรือเด็กที่
อืม ค่ะ
ผิดหวังในเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะไม่ประชดพ่อแม่ไปผูกคอตาย
ค่ะ
นะ หรือคนที่มีทักษะชีวิตเนี่ยเขาก็จะไม่ไปโน้มเอียงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่จะทำให้ชีวิตตกต่ำในแวดวงสุราแวดวงของยาเสพติดจะไอ้เขาจะไม่
ค่ะ
นี่โรงเรียนก็จะมีบทบาททางนี้ให้เด็กเขาได้รู้ได้เห็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง คำว่าทักษะชีวิตเนี่ยจึงมีความสำคัญ บางทีบางครั้งเราจะเห็นนะครับสามี แหมเกรงว่าภรรยาจะมีกิ๊กตัดสินใจง่ายๆเลยนะครับยิงบ้างซ้อมบ้างอะไรบ้างคุณสมชายใช่ไหมนี่คือทักษะชีวิตเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
สำคัญ
ค่ะ
ในโลกของไซเบอร์ในโลกของเทคโนโลยีทันสมัยเนี่ยแหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ พ่อแม่เนี่ยจะต้อง คอยแนะบอกสอนนะอย่าไปจับผิดเขานะอย่าไปจับผิดคอยแนะบอกสอนบางทีก็ไกลๆเขาไปฟังบ้างถามบ้างทำเป็นไม่รู้ไปชี้บ้างเนี่ยจริงไหมคุณสมชายว่าไง
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเด็กเขาคิดอย่างไรเขาติดตามสื่อต่างๆอย่างไรใช่ไหมและต่างๆเหล่านี้คือหมายความว่าพ่อแม่เนี่ยรู้ทันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่อย่าให้เด็กเขารู้แกว่าเรารู้ทันเท่านั้นเอง
ต้องเนียนนิดนึง
ครับ
ต้องนี้หน่อย นี่ถามคุณสมชายได้เลยเดี๋ยวเรื่อง
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าจุดเด่นของเรียนดาราเรานะ
นี้
ค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครูเนี่ย
ค่ะ
ผมได้ยินจาก ผู้ใหญ่หลายท่านพูดว่าที่ส่งลูกมาเรียนดารา วัตถุประสงค์แรกเลยคือ ระบบพระสงฆ์ในคาทอลิก
อ๋อ
เป็นผู้อบรมสั่งสอนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณธรรมจริยธรรม จะมาก่อนซึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่ต้องการตรงนั้น
ค่ะ
คือลูกเรื่องเรียนเก่งเมื่อมีคุณธรรมจริยธรรมสูงแล้วการเรียนเก่งจะตามมา
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเรียนผู้ปกครอง ทุกท่านได้เลยนะครับทุกท่านที่ส่งลูกมาเรียนโรงเรียน Darasamutr สบายใจได้
ค่ะ
โดยเฉพาะยุคนี้ท่านคุณพ่อพัชรินทร์ท่านเน้นมาก
ค่ะ
เรื่องคุณธรรมจริยธรรมแล้วไม่ใช่เน้นเฉพาะคาทอลิก ท่านได้จัดเชิญให้มี พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเป็นเหมือนกับ พระภิกษุซึ่งเก่งในเรื่องการเรียนการสอน
ค่ะ
มาสอนเรื่องของพุทธศาสนาด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ท่านคะ ขออนุญาตเรียนท่านอย่างนี้ว่าในช่วงที่สังคมอ่อนแอ นี่หรือเปล่าคะที่เป็นจุดแข็งหรือว่าเป็นจุดเด่นของ Darasamutr เราไม่ได้ให้แต่ศาสตร์ของวิชาการอย่างเดียว แต่เราให้ทักษะ เราให้ภูมิคุ้มกันกับชีวิตเขาในการที่เขาจะ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในสังคมที่ขออนุญาตใช้คำว่าวุ่นวายหรือว่าสังคมที่อ่อนแอแบบนี้
ใช่ครับ
นี่เองนะคะ บรรดาผู้ปกครองถึงอยากจะส่งบุตรหลานเข้ามาทำการศึกษาต่อที่นี่
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยเรามีระดับชั้นไหนบ้างคะ
เรามีตั้งแต่ระดับเนอร์เซอรี่
ค่ะ
ตั้งแต่ จริงเนอร์เซอรี่เราเพิ่งได้รับอนุญาตเปิดเป็นทางการเมื่อ ไม่กี่เดือนนี้เองนะครับเราได้ดำเนินการเรื่องนี้ถูกต้อง
ค่ะ
เวลานี้เราก็เริ่มตั้งแต่เนอร์เซอรี่เพราะเรามองเห็นว่า ในภาวะแบบเนี้ยผู้ปกครองบางทีบางท่านเขาก็มีพี่ พาพี่มาเรียนอยู่ที่ มาพี่มาเรียนระดับอนุบาลหรือว่าประถมก็ตาม แต่ว่า บางทีน้องจะตามมาอะไรมาบ้างอะไรเนี่ยครับเราจึงเปิดตรงนี้ที่สองคือว่าที่สำคัญคือว่า
ค่ะ
เด็ก อยู่ในวัยเนี้ยก่อน3 ขวบเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วในสมัยเนี้ยมีความพร้อมมากขึ้น
มีความพร้อม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้าไปสู่ระดับ2เนี่ยคือระดับปฐมวัยหรือว่าชั้นระดับอนุบาลเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ในระดับ2เนี่ยเขาก็จะ ในการจัดการเรียนการสอนของระดับ2ก็ต้องสูงขึ้นเพราะว่าเด็กสมัยนี้มีความพร้อมมากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักเรียนที่เด็กที่จะเข้าอนุบาลระดับสูตรนะปฐมวัย
ค่ะ ค่ะ
อนุบาล1เนี่ยนะ คือที่สำคัญว่าต้องผ่าน ระบบการเตรียมความพร้อม
อ๋อ
การเตรียมความพร้อมระดับเนอร์เซอรี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะมิฉะนั้นแล้วจะไม่เท่าทัน
อ๋อ
กับเด็กปัจจุบัน
นั่นหมายความว่าจะต้องผ่านการทดสอบหรือว่า
มัน ความพร้อมครับฝึกความพร้อมง่ายๆเด็กเพราะว่าในด้านของการก็จะมีวิธีการฝึกความพร้อมไม่ว่าจะเป็นด้านของการกล้ามเนื้อเล็กกล้ามเนื้อใหญ่การทรงตัวการแยกแยะสีอะไรต่างๆ
อื่นใดหรือเปล่าคะว่า อ๋อ อืม